เพื่อนๆท่านใด อยากให้ต้นมะม่วงเฮามีหลายสายพันธุ์ครับ อยากให้ต้นมะม่วงเฮามีหลายสายพันธุ์ ทำตามคลิปนี้ ได้ผลแน่นอนครับ อันนี้คือการทาบกิ่งครับ นี่คือการทาบกิ่ง ผสมผสานกับต้นไม้ต้นเดียว มีหลายสายพันธุ์ครับ ต้นไม้ต้นเดียว หรือว่า เราจะเสียบยอด จากตอไม้ จากตอมะม่วงที่เรา ตัดทิ้งแล้วครับ นี่คือตอมะม่วงที่เราตัดทิ้งแล้วที่สายพันธุ์ธรรมดา เราเก่าสายพันธุ์ที่ดีๆมาเสียบ อุปกรณ์บ่มีหยังมากมายครับ มีแค่มีด ครับที่พันกิ่งครับ เราก็มาเลือกกิ่ง ที่เราจะไปทาบครับ เพราะหน้าฝนเพิ่นเบิ่งง่ายครับหน้าฝนเบิ่งง่าย เอายอดที่ค่อนข้างที่จะกำลังจะออกยอดใหม่ครับ เราก็เลือกเอาประมาณนั้นเลย หรือว่า จะเอาแบบนี้ก็ได้ครับ จะเอาแบบนี้ก็ได้ แบบที่เพิ่นยังตุ่มๆอยู่แบบนี้ ก็ได้คือกัน บ่ได้หยังมากมาย เราก็ทำการเอาใบออกครับทีนี้ ทำการเลียใบออก เอาออกให้หมดเลย เพื่อที่สิ บ่ให้เพิ่นได้ ทำการคายน้ำเร็วเกินไป เพราะว่าถ้าเพิ่นเอาใบไว้นำ ใบหนึ่งหรือสองใบ เพิ่นจะคายน้ำเร็วขึ้น จะทำให้เน่าหรือว่าทำให้เสียได้ ได้แล้วเราก็มาปาดครับผม ปาดเป็นปากฉลามแบบนี้ครับ เราก็เอาค่อนข้างที่จะยาวนิดนึงเพื่อที่จะมีโอกาส เพิ่นได้ติดเร็ว ประมาณนี้นะครับ เราก็เลือก ต้นที่เราจะเฮ็ดครับ นี่คือเราต้องกรีดก่อน กรีดกรีดให้เท่ากับ กิ่งที่เราต้องการ ที่เราทำไว้ก่อนหน้านี้ ให้กรีดประมาณนั้นเลย เราแกะออก เราก็ทำการกรีดให้ยาวนิดนึงครับให้ยาวนิดนึง แล้วก็เสียบเข้าไป เพราะว่า เราต้องทดลองให้มันได้แน่นอนครับแล้วก็ จัดการ ตัดปลายออกหน่อยนึงเพราะว่าเพิ่นเข้าบ่สนิทปานใด แล้วก็เสียบลงเลยครับทีนี้ เสียบลงให้แน่นๆครับ ให้สนิทเลย เพราะว่าเพิ่นจะได้ติด ช่วงเยอะๆนี่คือความสำคัญของการเสียบกิ่งของเราครับ นี่คือขั้นตอนที่สำคัญที่สุดครับ นี่คือขั้นตอนที่สำคัญที่สุด เวลาเราพัน พลาสติกหรือว่าที่พันกิ่งเรา ให้พันจากด้านล่างขึ้นไปครับ ให้พันจากด้านล่างขึ้นไป ให้สนิทเลยครับ ให้สนิทเลยให้บ่มีอากาศเข้า ด้านบนครับเพราะว่าช่วงนี้เป็นช่วงหน้าฝน แต่ว่าเฮาช่วงล่างครับช่วงล่างที่เราฟัน อย่าพันเบิดครับ อย่าพันเบิด ให้เหลือที่ปากแผลที่เฮาเฮ็ดไว้ครับ ให้เหลือปากแผลที่เราเฮ็ดไว้ประมาณนี้ครับ ให้เหลือไว้เลย เพราะว่าให้เพิ่นคายน้ำลงหมู่นี้ครับ เพิ่นจะคายน้ำลงหมู่นี้ ผ่านไปหลายมื้อครับ ก็เป็นประมาณนี้เลยครับ เพิ่นจะคายน้ำออกมา เพิ่นจะไหลออกจากที่เราผ่านั่นแหละครับ นี่คือข้อดีครับ ถ้าเราปิดไปเลย เพิ่นอาจจะเน่าครับ ผ่านไป ยี่สิบถึงสามสิบมื้อครับ ก็เป็นประมาณนี้แหละครับ ถ้าเป็นข้อดีแบบใด ช่วยกดไลค์กดแชร์ครับผม กดติดตามนำ คลิปหน้าพ้อไหมครับ ขอบคุณครับ